ที่สวนศรีเมืองอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีพันตำรวจเอกพิเชษฐ์วงศ์บุรีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีร่วมในการแถลงข่าวนะครับ โดยงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจัดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง สมัยนายจินรักการดีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดริเริ่มงานบวงสรวงสักการะบูชาและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ปกป้องคุ้มครองให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีได้มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาพร้อมเฉลิมฉลองช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีหลังฤดูการเก็บเกี่ยวณบริเวณสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีโดยใช้ชื่องานว่างานทุ่งศรีเมือง การจัดงานทุ่งศรีเมืองปีนี้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเริ่มตั้งแต่การประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองขบวนแห่วัฒนธรรมดีศรีอุดรของ ยี่สิบ อำเภอ นิทรรศการแสดงผลงานของส่วนราชการการแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นของดีเมืองอุดรจาก ยี่สิบ อำเภอ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปนิทรรศการวิถีคนวิถีควายมรดกไทยมรดกโลก พร้อมทั้งนี้นะครับก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นการประกวดธิดาผ้ามีขีดการออกสลากกาชาดสัมมนาคุณและการออกร้านมัจฉากาชาดการแข่งขันชกมวยพร้อมสนุกไปกับเครื่องเล่นสวนสนุกและการแสดงคอนเสิร์ตนะครับจากศิลปินตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน ขอเชิญเที่ยวชมงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับที่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
อย่างนี้นะครับว่าจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม
ค่ะในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลนะคะบริจาคโลหิตกับ โรงพยาบาลอุดรธานีนะคะ เราให้
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันกับทุกๆปี เรามีรางวัลเรียกว่าเป็น รางวัลมากที่สุดในประเทศไทย เทียบเท่ากับสาวงามนางงาม
เทศบาลนะครับ ก็จะมีเรื่องการ แสดงจำหน่ายสินค้าของชุมชนนะครับโอท็อป